เนื้อวัวดรายเอจ สี่ ปี นานที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา วันนี้พามาที่ร้าน Medium Rare Steak and Wine อยู่ที่ประดิพัทธ์นะครับ โดยปกติที่ร้านเขาก็จะมีสเต็กแล้วก็สเต็กเนื้อ dry age ด้วย ชีวิตนี้เกิดมาก็กินเนื้อ dry age มาเยอะครับ แต่ไม่เคยเจอเลยเนื้อที่ dry age นานถึง สี่ ปี โดยปกติการ dry age เนี่ยมันเรียกได้ว่าเป็นการบ่มเนื้อชนิดหนึ่งนะครับ โดยมันจะทำให้เนื้อมีความนุ่มแล้วก็แห้ง พอมันแห้งใช่ไหมครับ รสชาติของเนื้อวัวมันก็จะเข้มข้นขึ้น และเวลาย่างมันก็จะเกิดผิวที่มันเป็น crust กรุบกรอบได้ง่าย ทั่วๆไปเขาก็ dry age กันประมาณ สามสิบ วันครับ แต่ว่าก้อนเนี่ย dry age มาแล้ว สี่ ปี สภาพเนื้อเนี่ยก็ต้องบอกว่าแห้งเป็นมัมมี่เลยนะครับ แทบจะต้องเอาเลื่อยมาเลื่อยกันเลยทีเดียว เชื่อว่าในประเทศไทยตอนนี้น่าจะมีไม่เกิน ยี่สิบ คนนะครับที่ได้กินเนื้อ dry age นานถึง สี่ ปีขึ้นไปเนี่ย ลองกินแบบดิบดูก่อน อืม ก็ต้องบอกว่ามันก็กินได้นะ แต่ลองเอามาย่างดีกว่า เนี่ยเห็นไหมครับ พอ dry age จนเนื้อมันแห้งเอามาย่างแป๊บเดียวมันกลายเป็นเนื้อแบบเนื้อแดดเดียวเลย ซึ่งก็ต้องบอกว่าเนื้อมันมีความนุ่มมากเลยนะครับ แต่เรื่องรสชาติเนี่ย อืม กินเนื้อ dry age ธรรมดา สามสิบ วันดีกว่าครับ